สวัสดีครับเพื่อนๆ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของ 3TS Channel นะครับ อยู่กับเกม ROO Ragnarok Origin อีกแล้วครับ วันนี้ก็จะเป็นตัวอัปเดตวันที่ 8 เดือน 6 นะครับ ซึ่ง ก็ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาไล่ทีละส่วนแล้วกันมีอะไรบ้างเดี๋ยวผมขอไล่ตัวของ Festival Event ก่อนแล้วกันว่ามีแล้วมีตัวของ Sky City Sign In Gift นะครับ ก็ สายฟรีเนี่ย ได้ข้างบนแน่นอนนะครับ เพราะแจกกันแล้วก็มีแจกตัวแบบซูเปอร์เพชรคูปองนะครับ มีการ์ด ticket นะฮะมีตัว สิวแล้วก็มีพวกแบบเนี่ยกาชา ticket นะครับ คือแจกเยอะอยู่นะ แล้วก็ข้างล่างเนี่ย เติม 2.99 นะครับ จะได้ของข้างล่างก็คือจะได้เป็นตัวถุงเงินนะครับ แล้วก็จะได้เป็นตัวของตัวพลั่วนะครับ เดี๋ยวตัวพลั่วเดี๋ยวพาไปดูต่อว่าทำยังไงทำอะไรได้เนอะทำอะไรได้เนอะอ่ะมาดูต่อครับ กิจกรรมใหม่ก็จะมี Polling Go Go ด้วย Polling Go Go นี่ก็จะเป็นเหมือนกันแบบทอยลูกเต๋าแล้วก็ Polling ก็จะวิ่งไปเรื่อยนะครับ อันนี้เป็นกิจกรรมฟรีมั้งรู้สึกว่าฟรีนะ เพราะว่า ตัวลูกเต๋าเองอะครับเนี่ยได้จากการแบบเนี่ย หนึ่งคือเนี่ย login แจกของขวัญให้เพื่อนสังหาร monster ครบ100 200 300 daily ticket โอเคครับเนี่ยทุกคน โอ้โห อันนี้คือทุกคนต้องพยายามใช้ daily ticket ให้หมดเลยเนอะใช่ป่ะ80 เพราะว่าเราอาจจะดองๆไม่ได้ <laughs> นะครับ แล้วก็ตัว Demon Treasure อะไรเงี้ยแล้วก็จะมีอีเวนต์ด้วยนะครับ แจกเนี่ยแจก 3 5 โอ้โหแจกเยอะอยู่นะ แต่ ผมว่าหลักคือ Daily Ticket ที่ต้องมาทำนะครับแล้วก็มีภารกิจทอยลูกเต๋าโอเค แล้วก็จะมีตัวของ Event Shop นะครับ เพราะว่าแต่รอบเนี่ยทุกท่านจะได้เป็นตัวของเหรียญด้วยนะฮะปะเนี่ย คืออย่างเช่นเราจบรอบแรกได้ตัวสุ่มสัตว์แดงอันนี้นะครับเราก็จะได้ตัว เรียกเหรียญโปลิงแล้วกันเหรียญลูกเต๋าอ่ะ200 200 แล้วก็ได้เซนนี่1,100ครับก็ เก็บสะสมไปเรื่อยทุกคนนะครับ เมื่อเราพิชิตได้แบบเนี่ยชั้นที่ 30 เราจะได้เป็นชุดหนุ่มบาสเกตบอลนะครับเป็น P Attack 15 M Attack 15 วิ2แล้วก็ luck 2เพราะว่าผมว่าตัวของ stat เนี่ยอาจจะ ไม่ได้ดีขนาดนั้นนะฮะแต่ว่าก็ถือว่าเป็นชุดแบบ limited ก็เก็บไว้ก็ดีครับ เป็นค่าแฟร์นะอ่ะแล้วที่เหลือก็จะได้เป็นนี้แล้วทุกคนได้เป็นแบบ เหรียญ200นะครับแล้วก็จะมีเหรียญเนี่ย ตาม map อีกให้เราเก็บนะฮะ ก็เรามากดทอยแล้วกัน แล้วก็มาซื้อของที่ event shop อันนี้นะครับว่าจะมีตัวของเนี่ยที่คาดผมนะครับ 3,000 นะครับ แล้วก็มีที่คาดผมมีเป็นบาสเกตบอลอีก 2,000 ก็ เก็บแฟชั่นก็ดีครับเราเก็บแฟชั่นก่อนแล้วกันเราค่อยมาซื้อพวกแบบเนี่ยกาชา ticket ซูเปอร์เพชรคูปองหรืออะไรก็แล้วแต่กันตรงกันแตกนะฮะลูกอมก็มีนะครับผม โอ้โหก็เยอะๆอยู่นะเนี่ยมีซิลมีคอร์สมีทุกอย่างอะ ให้เลือกสรรนะ อันนี้เป็นกิจกรรมฟรีครับทุกคนสามารถเข้าร่วมได้นะผมว่าก็ค่อนข้างดีเพราะว่าไม่ได้บังคับเติมเงินอันนี้แค่ทุกคนขอ ให้สม่ำเสมอนะครับยังไงก็จะได้ของนะ อ่ะ ประมาณนี้ไหม Reinforcement อันเดิมนะครับ Yorushi อันเดิม มองโบนัสอันเดิม โอเคจบแล้ว แล้วก็เดี๋ยวมาดูตัว RO Shop ละกันนะครับตอนนี้ก็จะมีตัวของ นี่มาแล้วครับ Special Offer สุดคุ้มนะครับ ก็จะมีการขายพลั่วนะฮะ ขายพลั่วขายตัวของเนี่ยตั๋วสัตว์แดงนะครับ ตั๋วมาอะไรใช่ไหม ลดราคาอยู่นะ 50% นะครับ เหลืออันละ 50 เหรียญ น่าสนใจนะ อันนี้ลด 30 ซื้อที่เราอัน โอ้โหเนี่ย คือทุกคนขั้นต่ำเนี่ย ใช้ทั้งหมดเท่าไหร่เนี่ย 20 1,000 กับอีก โห ก็ 8,000 เหรียญนะ ใช้ 8,000 เหรียญเพื่อจะได้การันตีตัวของสัตว์แดง คือยังไงอันเนี้ยได้แน่ทุกคนได้แน่1ตัวนะครับ แต่ว่าใช้ โอ้โห เยอะว่ะ สยองเลย สยองเลย <laughs> สยองเลย อ่ะ ลองดูทุกคนว่าเผื่อใครอยากได้นะครับ ผมว่าก็คุ้มนะครับ แล้วก็จะมีการซื้อ ตัวพลั่วนะครับ diamond ซื้ออีก 4,000 diamond เลยเหรอ โอ้โห ใช้ diamond เยอะมากเลยว่ะ พูดจริงนะฮะ แล้วก็จะมี ตัวพลั่วที่ขายเป็นเหนียนี่ซื้อไม่จำกัดนะครับ ก็ซื้อเท่าไหร่ก็จัดไปเท่านั้นนะฮะ แล้วก็จะมีตัวของเป็นเซตด้วย เซตอันนี้ก็จะมีโก ขุดได้แบบ 3 คูณ 3 แต่ละครั้งจะต้องใช้แค่1ชิ้น อ๋อ นี่คือเหมือน เป็นพวก golden แบบขุดใหญ่นะครับ อันนี้ก็ใช้เท่าไหร่อ่ะ 3,000 โอ้โห 2 อันนี้ใช้เท่าไหร่วะเนี่ย โอ้ ใช้ 7,000 เพชร โอ้โห สยองว่ะ สยอง <laughs> คิดแล้วสยองตังมากเลยอ่ะ โอ้โห นี่ก็ อันนี้มันก็ดีแหละฮะ แต่นี่อะไรอ่ะ สามารถใช้เดมเมอรี่แบบลดราคาเพื่อการขุด1ครั้ง โอ้โห เหนียน เป็นกิจกรรมผ่านเหนียนกับผ่านแบบ diamond มากเลย คนที่เก็บดองอย่างผมนี่ก็แบบ สะเทือนใจเยอะ อ่ะ ดูต่อนะครับ ตัวของ Sky City นะครับ ก็จะเป็นการขุดแล้วก็เลือกของรางวัลตามนี้ทุกคนก็จะมีเนี่ย ตัวของกั้นแตกปะ นะครับ แล้วก็จะเป็นเนี่ย choose one fragment ก็คือตัวของ rune นะครับ แล้วก็จะมีกีวีมีเงินนะครับ แล้วก็เลือกไปที่มุมผมเลือกอะไรไปเลือกเป็น rune แล้วกันอะนะฮะ เราก็ต้องมาขุดนะครับ แล้วก็นี้เป็นอะไรเนี่ย รางวัล blessing เอ้ยเดี๋ยวนี่ blessing สะสม โอ้โห มีของแจกอย่างอื่นด้วยครับ โอ้ย อันนี้คืออะไรเนี่ย อ๋อ ระเบิดแถวนอนแถวตั้ง มันจะมีระเบิดด้วยครับ ก็คือมีทั้งแบบพวกขุดใหญ่ระเบิด โอ้โห แล้วมีนี่ด้วยนะ ดูดิ อะไรครับเนี่ย โอ้โห ดูดิ เขาขุดกันชั้น60ไปทุกคน อันนี้แจกฟรีมั้งรับได้เลย ยังไม่รับประกันนะ แล้วก็ อันนี้ก็เป็นไอเทมข้างล่างทุกคนว่าจะได้อะไรบ้างเนี่ย แล้วก็นี่อัตราได้รับของชั้นนี้นะว่าจะมีเนี่ย 1.5% นะครับ แล้วก็ของอื่นๆโอ้ย ผมว่าของอื่นๆโอเคเลยนะเนี่ย ultra rare card เงี้ย กาชาเงี้ย นี่อะไรอ่ะ โอ้โห ของตีบวก เฮ้ย ของโอเคอยู่นะ แล้วก็เดี๋ยวตัวรางวัลก็พอครบ10ชั้นก็จะได้เป็นตั๋วซูเพชรไม่รู้กี่อันวะให้แค่กี่อันนะบอกได้ไหมไม่บอกด้วย น่าจะบอกตรงนี้ป่ะ แต่ผมมองไม่เห็นนะครับ อีเวนต์นี้สิ้นสุดวันที่19เหลือเวลาอีก11วัน ฮะ ถามจริง11วันเองเหรอ เกิน นะครับ ทุกคนก็มาซื้อตัวของนี่แล้วกันนะฮะ แล้วแต่ถ้า ไม่ซื้อก็ ไม่ได้ <laughs> เมื่อซื้อก็ไม่ซื้อก็ไม่ได้ เพราะว่ามันมีแต่ซื้อนะฮะ แล้วก็ใช้ diamond ใช้ diamond ก่อนแล้วกันทุกคนนะฮะ แล้วก็1อันก็ใช้ขุด1ครั้งนะครับ ก็เดี๋ยวผมลองขุดดูอันนึงไหมดูนึงก็ได้ แล้วก็ชั้น 20 จะได้เป็นตัวหมวกนะครับ Moon Bowler นะครับ ก็เป็นตัว P Def 16 M Def 10 All Stat 2 Skill Cooldown -2 ตัว ป้องกันการใบ้10 แล้วก็ป้องกันสัน10 นะครับ แล้วต่อมาชั้นที่ 30 เลือกเป็นอะไรอ่ะกล่อง เฮ้ย ทุกคน เลือกสัตว์แดงได้เลยนะครับ ชั้น 30 เลือกสัตว์แดงได้เลยนะฮะ แต่ว่า เราต้องคำนวณอีกทีหนึ่งทุกคน ว่า สมมุติซื้อเพชรคุมปองอันละ100 120 อัน 12,000 เหรียญนะครับ ลองดูว่าการขุด 10 ชั้นนะเนาะ มันคุ้มกว่าเปล่า ต้องลองดูนะ ผมก็ไม่แน่ใจครับ แต่ถ้าเกิดมีโอกาสทำคลิปจะทำให้ดูนะ ก็คือถือว่า อาจจะคุ้มกว่าก็ได้นะ ลองดูฮะ แต่ไม่มีวัวนะ ไม่มีวัวนะฮะ แล้วก็จะเป็นตัวของนี่ครับ ตัวของ Star ตัวปากเหรอ ปากเหรอใช่ปะ ลิฟตัวปากครับ วิด5 AG 1 skill cooldown -2ทำ damage demi-human 3แล้วก็ป้องกัน demi-human 3นะครับ ถ้าบวก10 all stat บวกอีก1บวก12บวกโบนัส damage demi-human อีก1แล้วจะมีโอ้โหเท่ากับเป็น 4% บวก12อะ นี่มันคือแบบ ดาวเอาไว้ซัดคนเลยนะเนี่ย ดีกว่าไปหรือเปล่าไม่แน่ใจทุกคนลองดูนะ ผมว่าอาจจะแบบแอบ OP เหมือนกันอันนี้ค่อนข้างดีแต่ว่าโอ้โหเอาเข้ามาเร็วจังเลยอ่ะ ผมเพิ่งจะโดนไปพันกว่าแมวเหมือนกันเนี่ย อ่ะ ชั้นที่50เหมือนเดิมครับได้เป็นตัวกล่องเลือกสัตว์แดงอันนี้เลือกนะใช่ป่ะเลือกป่ะ เลือกเลยครับ อยากได้อะไรจิ้มฮะ โหเอาเรื่องว่ะ ต่อมาเป็นอะไรอ่ะเป็นตัว face ตัวหน้านะครับ strength P 16 strength 5 cri 4ทำ damage ต่อ medium 5ลดโอ้โหนี่มันของตีคนทั้งนั้นเลยเนี่ย ชั้น 70 80 90 เป็นตัวของ rune นะครับเป็นตัวของ rune หมดเลยนะครับแล้วก็ชั้นที่ 100 ได้เป็นตัวของ มูน มอนซูน Commander Outfit ไหนดูซิมีขุดตัว auto นะแต่ผมก็คงไม่ไหวแล้วครับจาก auto นะผมไม่ใช่ส่วนตุยนะฮะ แล้วก็ costume ที่จะได้ก็คือจะมีตัวของนี่ปะมูนอยู่ไหนวะ นี่ปะผมว่าก็แอบเท่เหมือนกันนะP def 16 M def 6 All Stat 2 P damage 2 N damage 2 APD 3 damage ต่อ player 2โอ้โห มีท่าด้วยเอ้ยมีท่าด้วยเหรอวะ <laughs> มีท่าด้วยเหรออย่างเท่อย่างเอาเลยพี่น้อง สวยดีครับ โอ้โห แล้วก็ที่ขาดไปเสียไม่ได้เลยนะฮะขาดไปเสียไม่ได้เลยผมได้รับมา7ใบนะครับก็อันนี้ก็ ที่ผมได้มาเพราะหนึ่งคือผมมีตัวของวานะครับมีขั้นอะไรขั้น1นะฮะได้4ชิ้นแล้วก็จะมีตัวของ Earth Lord นะครับได้มา2ชิ้น นะครับ โอเคครับ รับไปก็ได้มา7ใบฟรีครับ7ใบฟรีฮะเปิดฟรีอีก1ครั้ง <laughs> ก็ดีนะคือใครที่มีสัตว์แดงเยอะก็ได้ของเยอะไปก็นี่ครับจะอยู่เนี้ยไอ้วัว ก็คืออันนี้ครับ120ครั้งจะได้การันตีสัตว์เอ็ดแน่นอนนะครับแล้วก็60ครั้งการันตีสัตว์แดงนี่ก็เหมือนกันนะครับแล้วสามารถแลกได้จากโปรดิ้งช็อปอันนี้ก็จะเป็นวัว120นะฮะบอกแลกได้เลยนะครับแล้วก็ยิ่งเยอะก็จะใช้เยอะขึ้นนะครับอัตราการได้รับดูก่อนละกันนะฮะก็ถ้าเกิดตัวของเนี่ยอยู่ที่ 1% นะครับ 3% A โอเคฮะดูเรื่องฮะ แล้วก็นี่โอ้โหเงื่อนไขนะครับนี่ไง ไฟหลอดขั้น0ได้2โกสมุไร0ได้2โอเคครับ เรียกว่ายิ่งมีสัตว์แดงเยอะก็ยิ่งได้เยอะเลยเนี่ยโอ้โหข้าไม่รู้มาก่อนถ้าข้ารู้ข้าจะแอบสุ่มเพิ่มอีกสักตัวหนึ่ง <laughs> ข้าไม่รู้มาก่อนเนี่ยสิ ดูคู่มือสิ เป็นแบบจำกัดเวลานะครับใช้เหรียญ Unlimited นะครับแล้วก็ทุกๆครั้ง ทุกๆครั้งที่มีการอัญเชิญสัตว์เลี้ยงออกมาเนี่ย จะมีโอกาส 60% ได้ตัวของเนี่ยครับตัวเจ้าวัวนะครับแล้วก็ 40% ได้เลี้ยงกำนันที่ไม่ใช่ Limited โอ้ยหมายความว่า นี่อันนี้การันตีหรือเปล่าเนี่ยอย่าบอกนะว่าการันตีก็คือยังต้องลุ้นอีกเหรอ โอ้โห จริงครับจริงเรื่องจริงฮะ เมื่อเฉลี่ยภาพโอกาสเป็นระดับบล็อกเกอร์โอเคครับ ก็คือถ้าเกิดว่าเป็นระดับ A เนาะก็จะมี60%ที่ได้รับตัวของแก๊งเขาครับแล้วก็ 40% เป็นตัวทั่วไปนะฮะ ในการอัญเชิญแบบจำกัดเวลาจะมีการันตีขั้นต่ำแบบอิสระไม่ร่วมรางวัลอื่น เมื่อรายการสิ้นสุดลงแล้วนะครับตัวของเจ้าวัวเจ้าร็อกเกอร์แล้วก็ ตัวของ แก๊งร็อกเกอร์ทั้งสองคอกี้กับเจ้าแมวเนี่ยนะ จะไม่เพิ่มลงในกลุ่มทั่วไปหมายความว่าทุกคนจะซื้อการันตีได้จาก ตัวนี้เท่านั้นนะครับโอ้โห เอาเรื่องว่ะใครอยากได้ก็จัดละกันทุกคนก็จัดละกันนะครับแล้วเดี๋ยวแอบดูหน่อยว่าอย่างตัวสมมติบางคนก็บอกว่าเอ้ยฉันรอแมวอยู่ฉันรอนู่นฉันรอนี่ฉันไม่เอาอันนี้หรอกอะไรเงี้ยถามว่าดองได้เปล่าใช่ปะเช็คกันดีกว่าทุกคน ดองได้นะเว้ย ใช่ปะ ไม่มีเวลาบอกอะ ผมว่าดองได้นะไม่รู้อ่ะใครอยากดองผมว่าก็ซื้อ ลดราคาไหมล่ะแล้วก็ดองกันไว้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราไปรอเจ้าตัวแบบตัวอื่นที่อยากได้ก็อาจจะเป็นไปได้นะผมก็ไม่กล้ารับปากนะครับเดี๋ยวขอลองดูข้อมูลให้ก่อนละกัน อ่ะ ไหนๆแล้วผมขอลองซื้อสักอันนึงแล้วกัน50 <laughs> ซื้อแบบกรุบกริบ กรุบกริบ50เราขุดจาก เบอร์1บับเขาให้ได้กีวีเกลือสุด <laughs> นะทุกคนก็ลองมาขุดดูแล้วกันแต่ว่าแต่ละชั้นที่เพิ่มขึ้นมันก็จะเพิ่มแบบอย่างเงี้ยรอบใหญ่ไปเรื่อยๆนะครับลองดูแล้วกันว่าคุ้มไม่คุ้มนะทุกคนนะก็ลองดูหวังว่าจะได้ของดีๆกันทั่วหน้านะครับ อ่ะโอเคผมก็คงประมาณนี้วันนี้นะฮะค่อนข้างข้อมูลเยอะมากแล้วก็กิจกรรมเยอะมากมีทั้งสายฟรีสายเติมจัดไปนะครับก็เดี๋ยว ยังไงเดี๋ยวเจอกันใน part หน้านะทุกคนนะยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากที่ติดตามนะครับฝากกดไลค์กด sub ผมด้วยนะครับอย่าลืมกดกริ่งติดตามผมลงคลิปแจ้งเตือนสุดท้ายมีอะไรก็คอมเมนต์มาให้ทุกคนเจอกันใน part หน้านะครับ บ๊ายบายครับ